อ่าสวัสดีครับ วันนี้อยู่ประเทศ Best City นะครับ ก็มารีวิวโปรเหมือนเดิมนะครับ Best City ก็เป็นประเทศเปิดใหม่เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็คนเล่นอยู่ประมาณร้อยกว่าคนนะครับ เวลาตีสองกว่านะ อ่ะก็รีวิวโปรวันนี้ก็จะมีตัวเมนูแค่เมนูเดียวนะครับ ก็คือตัว process นะ ก็คือจะ process ได้ทั้งเหมืองทั้งเหล็กทั้งเอ่อรอบเมืองอ่ะ มันจะมีแบบผลไม้รอบเมืองอะไรเงี้ยก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนโปรฟาร์มไวเนี่ยจะใช้ไม่ได้นะครับ จะไม่ปลอดภัยนะ ก็ login เหมือนเดิมครับ กด install ได้เลยนะ อ่ะตัวนี้เป็น process ผมอาจจะไม่ทำให้ดูนะครับ เพราะว่าโปรรอบเมืองของเหมืองเอ่อของงานรอบเมืองเนี่ยมันมันใช้เยอะนะ ผมไม่เกียจไปฟาร์มนะครับ ผมก็มาดูเอ่อรีวิวดูเฉยๆนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ สามารถกดตัว Blink Object ได้เหมือนเดิมนะ คนก็กด Blink มาได้เลยนะครับ หรือว่าใครที่แบบแต่จริงๆอะผมอยากให้รอตัวนี้ก่อน ตัว installing ตัว disable animation เนี่ยให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วค่อยค่อยใช้ตัวนี้นะ มันเดี๋ยวมันจะไม่เนียนนะครับ อ่ะ ก็กดได้เลยนะ มันก็จะฟาร์มให้นะครับ auto กด E ฟาร์ม auto นะ อ่ะ มันก็จะฟาร์มให้นะครับ ถ้าสมมติว่าเอ่อใช้ตัว disable animation ได้เนี่ย มันก็ยืนนิ่งๆนะครับ ก็เนียนๆนะ ตัวนี้มันอยู่แบบเก็บอยู่กับที่อาจจะไม่เนียนนะครับ มันก็ช่วยลดระยะเวลาได้เยอะนะฮะ ดีไม่ต้องดีกว่าแบบการเราวิ่งเดินไปเรื่อยอย่างเงี้ยเหมือนคนอื่นเงี้ยนะครับ ใครซื้อไปก็ตอนนี้ ห้า คนแรกเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ จาก สองร้อย นะ รีบๆมาซื้อนะครับ อ่าเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไปนะครับ ผมก็มาทำงานอื่นดูด้วยนะแต่คลิปมันสั้นไป ใช้ได้ทุกงานนะครับ ถ้าสมมติว่ามีงานไหนอัปเดตใหม่เข้ามา ผมก็จะเข้ามาอัปเดตให้นะครับ ถ้ามีลูกค้าแบบบอกให้เข้ามาเพิ่มผมก็จะเพิ่มให้นะครับ ส่วนตกปลากับเอ่อเลี้ยงสัตว์เนี่ยเอ่อมันไม่ไม่ปลอดภัยนะเหมือนเดิมใช้ไปผมเสี่ยงโดนแบนนะครับ ก็เลยไม่ไม่ลงขายดีกว่านะครับ